น้ำแข็งเกาะ เต็มเบาะเลย
EP 2 เริ่มต้นที่แชงกรีล่าตามเส้นทางล่าฝัน ขี่รถบนภูเขาหิมะไปหม่า มณฑลยูนาน ในวัน free day ยังทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนใหม่เป็นกลุ่มบิ๊กไบค์ที่ลี่เจียง ผมพูดจีนได้เพียงสองคำ แต่เพราะสิ่งที่ชอบเหมือนกัน การสื่อสารทางคำพูดจึงไม่สำคัญไปกว่ามิตรภาพครับ
I love you.
เริ่มต้นเดินทางวันที่ 6 วันนี้อุณหภูมิติดลบ
ต้องเขย่ารถหน่อย
4 องศา ทำให้การสตาร์ทรถเป็นเรื่องยาก
ทีละ7 ทีนะฮะ
เส้นทางต่อจากแชงกรีล่าวิวสองข้างว้าวมากครับ location ทั่วไปเป็นภูเขาหินสูง ลัดเลาะไปตามแม่น้ำแยงซีเกียง ผมใช้ความเร็วเดินทางแค่ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อที่จะให้เห็นวิวรอบข้างได้ชัดเจนครับ นี่คือจุดเช็คอินโค้งแรกของแม่น้ำแยงซีเกียงครับ มีทางขี่รถลงไปได้นะครับ ถ้ามองจากด้านบนจุดที่เขาให้ชมเป็นทางดินอยู่ เข้าเขตเต๋อชิง จะเจอกับยอดเขาหิมะไปหม่าอยู่ทางด้านซ้ายครับ มีเส้นทางวิ่งขึ้นยอดเขา 10 กิโล มีหิมะตลอดทางครับ อันนี้ก็เส้นทางเด็กดื้อ ใครอยากเห็นวิวแบบนี้ต้องดื้อๆหน่อยครับ จะมีทางเข้า
ลื่นครับ
เล็กๆให้ขึ้นครับ อารมณ์ขี่บนหิมะก็จะลื่นๆครับ แต่ถ้าล้อหยุดแล้วก็คือติดเลยครับ อุณหภูมิตอนนั้นอยู่ที่-3 องศา แต่เพราะความตื่นเต้นและความอยากขี่รถของผมทำให้ผมไม่รู้สึกหนาวเลย บนความเย็นและความสูงรอบเครื่องมันทำงานช้ามากครับ รู้สึกเหมือนแรงรถหายไป 50% เพราะว่าความเย็นและอากาศที่เบาบาง เข้าสู่วันที่ 7 ของการเดินทาง วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่-3 องศา มีเกล็ดหิมะเกาะอยู่ที่รถแต่ไม่ตื่นเต้นเหมือนวันแรกแล้ว เพราะรู้สึกถึงความทรมานในตอนขี่รถมากกว่า ที่เมืองเต๋อชิงจะได้เห็นยอดเขาเหมยลี่สวยงามครับ ที่เมืองนี้มีจุดถ่ายรูปภูเขาหิมะหลายแห่งครับ หลายคนแยกย้ายกันไปถ่ายรูป ส่วนตัวผมยังคาใจยอดเขาไปหม่า เพราะเมื่อวานขึ้นแล้วแสงไม่สวยครับ อยากกลับขึ้นไปถ่ายรูปใหม่ในวันนี้อีกรอบ มีหิมะปรอยระหว่างทางขึ้น ชาวจีนให้ออกซิเจนมาหนึ่งกระป๋อง วู วันนี้ยอมทนความหนาวเพื่อขึ้นมาถ่ายรูปอีกรอบนึงครับ ผมขี่เล่นอยู่บนนั้น1ชั่วโมง เพื่อนๆขี่รถกลับออกไปหมดแล้วครับ เพราะผมลืมว่าวันนี้ต้องวิ่งอีก 390 โลเพื่อไปที่ลี่เจียง แต่สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ขอทำให้เต็มที่ครับ คงไม่ได้มีโอกาสมาแบบนี้บ่อยๆ เคยวัดออกซิเจนในเลือดที่ความสูง 5,000 เมตร ของผมได้ 94 เกณฑ์ขั้นต่ำของคนทั่วไปคือ 70 ครับ อัดบุหรี่เพิ่มคาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือด โอ้ย แวะกินข้าวที่แชงกีร่า เหลือผมคันเดียว ถึงลี่เจียง2ทุ่ม
ลี่เจียงครับ
ปลุกบัดดี้ออกมาทัวร์ลี่เจียงยามค่ำคืนครับ ต้องขอต่อไป EP 3 นะครับ วิดีโอและรูปเยอะมาก เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากมาชมหิมะครับ